ฝนมาแน่แล้วพี่น้อง ไม่รู้ทันไหมผมเที่ยวที่ 8 ก็เอาสักเที่ยวเลยก็หลบบ้านเลยนี่ เลิกแล้วป่านนี้แล้ว เลยเบิร์นแน่เลย ลุ้นครับ ลุ้นว่าผมได้ตักไหมเที่ยวนี้ เที่ยวที่ 8 ทันไหมไม่รู้ ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมกุ้ง ดั้มซิ่งนะครับ มาลุ้นครับ ลุ้นว่าผมมีได้ไหมเที่ยวที่ 8 นี่ตอนนี้เกมาก็ไม่เกี่ยวเลยครับ เก็บไปได้ตักก่อน เกมาก็ไม่พรือ เกมาก็ไม่พรือแล้ว เก็บ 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 เที่ยวที่ 8 มาแน่นแล้วครับ ฝนมาแน่นเลย ตอนนี้ไม่สนใจแล้วว่าหลุมไม่หลุม เก็บก่อน ค่อยว่ากัน รถเปล่าไม่พรือ ค่อยว่ารถหนัก <coughs> ก็อีกกำ พอตี 5 นี่ตี 4 เลยครับ ตี 4 เลย พอตี 5 เลย มืดมาเลยแล้ว ฝาแดงลงมาแล้ว ลูกฝาแดง ฝาแดงว่าเที่ยว 8 ทันไหมรู้ ผมนี่มันเอาเที่ยว 7 ไปเลยนี่ ไม่รู้เที่ยว 8 ทันไหมจังหวะ ถึงผมนี่มาเอาเที่ยว 8 นี่ มันไม่ได้ผมละกำมาผมก็อีทันไหม เบิดแน่นเลยครับ ตัวแรกดีได้นะ เบิดแน่นเลย ไม่รู้ทันไม่ทัน มึงแก้ปะตัก เร็วๆ นะ มาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว โน่นมาเข้ามาแล้วนู่น ลงเม็ดมาแล้ว <coughs> ทันไม่ทัน ทันไม่ทันเรา เวลาปะนี้เหมือนแมคโครตักแจนะ แต่จริงก็ตักปกติ โอ้ ติดดำนู่นนะ กล้องแกนะ โอ้ย ทันนะว่าทัน นะว่าทันเลยแหละ พอแหลงว่าทัน แต่เดี๋ยวนี้เตะเลยนะ ถ้าผมทันแล้วนะ บ่าวหนูไม่รู้ โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ นี่ละไม่ได้กันครับ กวาด ถ้าตายไปก่อนแล้วไปเกิดนะ มาเน้นเลยน้อยๆ เนาะ โอ้ ลงดินนั้นผมเคยตกแล้ว ฝนตกนั้น ลงไม่ทัน ติดอยู่บนควนนู่น ลงมากิเลรัด อันตราย ผมได้คลิปได้ไว้ ติดไว้กันนะ ว่างั้นเดี๋ยวติดอยู่บนควนเลยครับพวกเรา ว่าลุ้นกันเยี่ยวแตกเยี่ยวแตน นึกว่าไม่ทัน พอฝนมาแน่น แต่มันกับความลื่นนี่มันเสียวไปอีกแบบครับ เราอยู่บนควนนั่นนะ พอลื่นแล้วมันจะหรอยตอนไหนท่านวะ มันจะหรอยตอนที่รถหมุนนั่นนี่ ตายไปก่อน นั่นแหละหรอย มันจะเสียวถึงนั้นแหละ เสียวตอนที่ว่าพอวัวลงถึงตายไปก่อนนั้น มันจะเสียวไปอีกแบบนะ พอฝนมานี่น่ากลัวนะครับ แต่มัน นี่ก็ได้ไปประมาณ 40 เที่ยวได้เลยนะวะ 40 เที่ยวได้ครับ วันนี้ วันหนึ่ง 40 เที่ยว ทั้งเม็ดนะ ทั้งหมดเลย 40 เที่ยววันหนึ่ง วันนี้นะ วันนี้ <coughs> ตรงนี้ก็บอกแล้วห้ามขี่เร็ว อย่าขี่เร็วนะตรงนี้นะ วัยรุ่นก็ร่ำจาลาเนตอนเดียว เป่าวัวไปนี่ แล้วก็ถอยหลังตรง ที่การก้าวไปเลี้ยวข้างในนู้นครับ เลี้ยวมันไปเลี้ยวบิดอยู่แล้วข้างในนู้น ถอยหลังตรงมาเลยวะ ส่วนมากเลยก็สามช่าก็จะเป็นวัยรุ่นควันน้ำนมครับ จะขอสามช่าอยู่บ่อย มาจากใน TikTok เว้ยส่วนมาก แต่ทำมือเลย ทำมือตีมือกัน สับมือเลยพอนี้ พอสับมือก็ต้องสามช่า เลยมาจากใน TikTok นะวะ โน่ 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 เออ เห็นไหม มือเดียวสามช่าไม่ได้เจอ ได้ช่าเดียว <laughs> โอ้โห เขาร้อยเลยเขาสามช่า เขาก็เลยสามช่านี่ โอ้ เป็นอะไรอะ โอ้ โน่ เด็กแล เด็กแลใต้คนไหม เด็กแลใต้ <laughs> ใส่เสื้อขาว ว้า ยังกล้อง กันนู้นเลยกันดีกว่า ตรงนี้ ยังกันเดียว กันเดียว กันเดียว <laughs> สับไม่ไกลได้มือเดียว มือซ้ายแล้วไม่ถนัด ที่มานี่ก็สามช่าไปครับ เนี่ยลงไอ้รถ
ที่หนูจับยาไหม
คันนี้เหรอ ได้จ่าเดียวนะวะ
ฮะ
ได้จ่าเดียว แล้วก็ตับเรือก็เวลาก็รับจ่า เขาตับเรือ อ๋อ วันนี้อะ เน็ตมาจากติ๊กต็อกเป้เลยนะ อ๋อ เดินดีๆ ดุดบ้าน
รับรู้ รับไปเลย ที่ร้านไหน ฮะ รับเนี่ย รับตามเลย
โอ้โห ก็รับจ่า ก็รับจ่า หน้าบ่าวนู้นไม่รวยเลย <laughs> สเต็ปก็รับจ่า แกไม่ได้เล่นติ๊กต็อก แกไม่รู้
น้ำไม่เข้า ฮะ น้ำไม่เข้า น้ำเข้า ไอ้ป้ากับเพื่อนน้ำเข้า คนตกกันน้ำ พอป้าเปียกมันน้ำไป เป็ดตุ้งบนเว้ย
วิ่งมาดูเลยอะ
โอ้ เตะลงเม็ดของเลยปะนั้น
ลงยูทูบแล้ว
นะ
ลูกของนี่บัตรเลย บัตรเลย
น่ารัก
นี่ ว้า ตั้มเงินขึ้นหัวกับเบี้ยเลย หัวเขาลอยมาเร็วเดียว
มีได้เล่นกับตาแกงไหม ไม่มีได้ยังไม่เล่นกับตาแกง
ไม่มี
สามจ่าจากติ๊กต็อกมาแรงช่วงนี้ ไปถึงไหนก็วัยรุ่นก็ได้สามจ่าครับพวกนี้ ไม่ก็ได้ใต้ไม่ทัน ถึงเราจะจัดให้ต้นหมากเรียนด้านตีครับ แต่ว่าตีไม่มีนั่นก็จะใจอะไร เดี๋ยวก็ตั้งกล้วยนะ ก็ตั้งกล้วยนะ ตายแต่โรบิน โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ